ก็จะมาขยำนะคะให้เข้ากัน ก่อนที่จะยัดไส้นะคะตอนนี้เราก็ยัดไส้มะระเรียบร้อยแล้วนะคะ จะมาใส่ กระเทียมเจียว
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องอิ่มอุ่นครัวบ้านเฮา วันนี้เรามาทำเมนู ต้มมะระยัดไส้ใส่เห็ดหอมไปดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ
ผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะ <coughs> เพื่อจะใส่หมูสับ วันนี้เราจะทำเมนูต้มมะระยัดไส้ให้พ่อบ้านได้กิน บางทีอุปกรณ์ในครัวเรือนเรามันไม่ครบนะคะ บางทีเราหาซื้อยาก เพราะบ้านเราก็อยู่ไกล เพราะว่าแถวๆในร้านค้าแถวๆหมู่บ้านของเราเนี่ย บางทีมันก็หา วัตถุดิบไม่ครบ เราก็ทำ ตามวิถีชาวบ้านเนาะ เพราะว่าครอบครัวเราทานเองนะคะ
ใช่ค่ะ
เราก็จะมาปรุงเครื่องนะคะใส่ชูรสหน่อยนึง แล้วก็ซีอิ๊วขาว เนาะสักหน่อยนึงก็พอ เดี๋ยวเราก็ น้ำมันหอย
น้ำมันหอย
ใส่น้ำมันหอยลงไป แล้วก็ตามด้วย <coughs> ใส่น้ำมันพืชลงไปหน่อยให้หมูนุ่ม
ให้หมูนุ่มเหรอคะคุณแม่
ใช่หน่อยเดียวพอ เราก็มาจากมา ก็จะมาขยำนะคะให้เข้ากัน ก่อนที่จะยัดไส้มันนะคะ
ใช่ค่ะ ชื่อเมนูว่ามะระยัดไส้
ต้มมะระยัดไส้ใส่เห็ดหอม
ว้าว
บางคนก็อาจจะต้มแล้วมันขมเนาะแต่บางคนเขารู้ว่าต้มแล้วมันก็ไม่ขมแต่ที่บ้านต้มไม่ขม แต่นี่แม่ก็ไม่ค่อยสบายเราจะพักไว้ก่อนนะคะ อันนี้ก็คือมะระ ที่เราหั่นเป็นท่อนนะคะ ท่อนเราก็เอาตอนนี้เราแช่น้ำเกลือ เอาเห็ดแช่ไว้ตัวนี้ ตอนนี้เราก็ยัดไส้มะระเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดตอนนี้เราก็ตั้งเตาก็จะใส่ซุปคนอร์ไป1ก้อน
นี่
ตามด้วยเกลือสักนิดนึงก็พอกิ๊บเกลือ นิดหน่อยก็พอนะคะเดี๋ยวมันจะเค็ม
เค็มแล้วแก้ไม่ได้ค่ะ
เราก็ใส่ อันนี้ก็คือ
รสดีนะคะ
รสดีนั่นคือ เราก็ใส่ผง นัวไปหน่อยนึง
ฟุ้งฟิ้ง ฟุ้งฟิ้ง
รอให้น้ำเดือด ตอนนี้ก็ เราก็จะใส่หมู3ชั้นลงไปสักหน่อยนะคะเพราะว่าพ่อบ้านชอบกิน
คุณแม่ก็ชอบ
หมูสามชั้น ใช่แล้วก็ ตอนนี้เราก็จะใส่เริ่มใส่ หมูมะระลงไปเลยนะคะ
มะระยัดไส้
ถ้าเราต้มมะระแล้วเราก็จะไม่คนนะคะเรายังไม่ชิม เราก็จะใส่ลงไปเลย
คุณแม่ชอบกิน คุณพี่ชอบกิน แต่คุณลูกคนนี้ไม่ชอบกินค่ะ
นี่เราก็ใส่ลงไปแล้วนะคะ เราก็จะตามด้วยเห็ดหอมนะคะ เราก็จะใส่ลงไปเลยพร้อมกัน เอาเห็ดหอมใส่ลงไปเลยค่ะ สูตรของแต่ละบ้านไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราทำกินในครอบครัว ขอบคุณสำหรับคำติชมนะคะ แล้วเราก็จะ อันนี้เราก็จะมาปิดฝาไว้นะคะ รอให้มะระมันสุกนะคะ น้ำก็เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลองชิมน้ำมันก่อน รสชาติจะได้ละ มะระก็น่าจะสุกแล้วนะคะ โอ้โห น้ำก็งวดแล้ว โอ้ สุกแล้วค่ะ โอเคแล้วค่ะ เราก็จะมาใส่ ต้นใบต้องโอกับ ต้นหอมนะคะ ลงไปเลย <coughs> แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาใส่ กระเทียมเจียว หลังโอ้ น่ากินมากเลยเนาะ อันนี้เราก็จะใส่พริกไทยไปหน่อยนะคะ เมนูอาหารกันเลยค่ะ น่ากินไหมคะ
ว้าว น่ากินมากเลยค่ะ
ให้คุณพ่อทานกันเลยนะคะ ไปเลย มากินข้าวกันค่ะ วันนี้มีต้มมะระนะคะ ต้มมะระยัดไส้ กับไก่ทอดให้ลูกสาวได้กินด้วยกันนะคะ พ่อบ้านชิมเลยนะคะ ฝีมือแม่บ้านเป็นไงบ้างวันนี้รสชาติ
มะระยัดไส้อร่อยเยี่ยม
วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ฝากพี่ป้านาอาช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของหนูด้วยนะคะ หนูจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณค่ะ